ในบรรดาเรื่องราวลี้ลับของไทยนะครับตำนานเรื่องหลวงปู่ใหญ่ เทพโลกอุดรเนี่ยน่าจะ เป็นเรื่องที่ท้าทายความเข้าใจของเรามากที่สุดเรื่องหนึ่งเลย กับแนวคิดเรื่องพระอริยสงฆ์ที่ยังดำรงขันอยู่หลายร้อยปี เพื่อดูแลพระศาสนา วันนี้เราจะมาเจาะลึกกันครับ
ใช่ค่ะ แล้วที่น่าสนใจมาก ๆ คือ เรื่องนี้ไม่ใช่แค่ตำนานลอย ๆ นะคะ แต่ถูกเชื่อมโยงเข้ากับประสบการณ์ของพระเกจิอาจารย์จริง ๆ ที่ผู้คนเคารพนับถืออย่างหลวงปู่ดูวัดสแก หรือหลวงพ่อจรัญวัดอัมพวัน มันเลยเหมือนเป็นคำถามที่ลึกซึ้งระหว่างศรัทธากับโลกยุคใหม่เลยค่ะ
งั้นเรามาเริ่มตรงจุดที่แบบว่าน่าตื่นตาตื่นใจที่สุดกันก่อนเลยดีกว่าครับ คือเรื่องปาฏิหาริย์ต่างๆ เพราะนี่คือสิ่งที่ทำให้คนส่วนใหญ่รู้จักท่าน ลักษณะการปรากฏกายของท่านก็ลึกลับมากใช่ไหมครับ ที่มักจะมาในรูปพระธุดงค์ร่างสูงใหญ่ ผิวคล้ำ ที่คนเรียกว่าหลวงพ่อดำ
อือหือใช่เลยค่ะ แล้วปาฏิหาริย์ที่เล่าขานกันมากที่สุดก็คือกรณีของหลวงปู่ดู่พรหมปัญโย ตอนที่ท่านธุดงค์แล้วป่วยเป็นไข้มาลาเรียหนักมาก แบบว่าปางตายเลย จู่ๆก็มีพระภิกษุลึกลับรูปนี้ปรากฏกายขึ้นมา พร้อมกับยาสมุนไพรที่ทำให้ท่านหายป่วยได้ทันทีเลยค่ะ
โห คือมันไม่ใช่การให้พรแบบลอยๆ แต่เป็นการช่วยเหลือที่เจาะจงมาก เป็นการมอบยาให้กับพระที่กำลังปฏิบัติธรรมอย่างจริงจัง เหมือนมีในว่าปาฏิหาริย์นี้เกิดขึ้นเพื่อสนับสนุนผู้ที่ตั้งใจปฏิบัติดีปฏิบัติชอบนะครับ
ถูกต้องค่ะ เป็นการช่วยเหลือที่ตรงจุดและมีเหตุผลในตัวเอง ซึ่งก็จะต่างจากอีกเรื่องหนึ่งในสมัยอยุธยา ตอนนั้นท่านแสดงอภินิหารในเชิงปกป้อง ท่านเป็นที่รู้จักในนามหลวงพ่อคงพอนะคะ ถูกทหารจุดไฟเผากุฏิ ท่านกลบยกกุฏิทั้งหลังลอยขึ้นฟ้าไปเลย
กุฏิลอยได้
ใช่ค่ะ จนชาวบ้านเรียกกันว่ากุฏิดาว
โอ้โห จากการรักษาผู้ทรงศีลมาสู่การปกป้องธรรมจากผู้มีอำนาจ ปาฏิหาริย์ของท่านนี่ดูเหมือนจะมีเป้าหมายที่ชัดเจนไม่ใช่แค่การแสดงอิทธิฤทธิ์เฉยๆ ซึ่งมันก็ยิ่งทำให้คนสงสัยว่า แล้วตัวตนที่แท้จริงของท่านคือใครกันแน่ บางก็ว่าว่าเป็นพระอุตรเถระ
ค่ะ บางก็ว่าว่าพระอุปคุต
ค่ะผม
ซึ่งคือท้ายที่สุดแล้ว ตัวตนอาจจะไม่ใช่สิ่งสำคัญที่สุดก็ได้นะคะ แต่เป็นบทบาทของท่านในฐานะผู้พิทักษ์พระศาสนาที่ดำรงอยู่เหนือกาลเวลา นี่คือแก่นที่ทุกความเชื่อมีร่วมกันค่ะ
พอเรื่องราวมันเต็มไปด้วยความมหัศจรรย์แบบนี้คำถามที่ตามมาทันทีเลยก็คือ แล้วถ้าเราอยากจะพบท่านบ้างล่ะ จะต้องทำอย่างไร ซึ่งจากข้อมูลที่เรามีเนี่ยดูเหมือนว่านี่เป็นคำถามที่ ผิดตั้งแต่ต้นเลยใช่ไหมครับ
เป็นประเด็นที่ลึกซึ้งมากค่ะ เพราะคำสอนของหลวงปู่ที่บันทึกไว้นี่ สวนกระแสความต้องการนั้นโดยสิ้นเชิงเลย ท่านสอนว่าไม่จำเป็นต้องออกเดินทางตามหาท่านในป่าเขา แต่ให้ย้อนกลับมาที่ตัวเอง ให้บำเพ็ญทาน รักษาศีล เจริญภาวนา เมื่อบารมีถึงพร้อม ท่านจะปรากฏกายเพื่อโปรดเองค่ะ
โอ้เหมือนกับว่าการออกตามหาท่านเนี่ยคือบททดสอบอย่างหนึ่งเลยนะครับ ใครที่มัวแต่มองหาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ภายนอก ก็จะพลาดแก่นแท้ที่ท่านต้องการจะสอนไป ซึ่งก็คือการปฏิบัติที่ภายในตัวเอง
ถูกต้องเลยค่ะ ท่านไม่ได้เน้นเรื่องวัตถุมงคลเลย แต่สอนว่าความสำเร็จทุกอย่างอยู่ที่ใจ ถ้าเรามีความศรัทธาที่ตั้งมั่นแล้ว ทุกอย่างย่อมเป็นไปได้ มีนิมิตหนึ่งที่ท่านสอนธรรมะผ่านการจุดเทียนนะคะ ท่านเปรียบเทียบได้เห็นภาพมาก
ครับ เป็นยังไงครับ
ท่านบอกว่า การเดินต้องระวังเหมือนการรักษาศีล จากนั้นต้องจุดไฟให้สว่างทำใจให้มั่นคงดั่งเปลวเทียน
ชัดเจนมากเลยครับ เริ่มจากฐานที่มั่นคงก็คือศีล จากนั้นก็จึงเป็นสมาธิคือใจที่นิ่งดั่งเปลวเทียน สุดท้ายก็เกิดปัญญาคือแสงสว่าง มันคือเส้นทางการปฏิบัติที่ทุกคนเข้าถึงได้เลย ไม่ใช่เรื่องของอภินิหาร
ใช่ค่ะ แก่นแท้ของท่านจึงไม่ใช่เรื่องเหนือธรรมชาติ แต่เป็นเรื่องธรรมชาติของการปฏิบัติธรรมที่ตรงไปตรงมาที่สุด
สรุปแล้วเรื่องราวของหลวงปู่ใหญ่เทพโลกอุดร ที่ดูเหมือนจะเต็มไปด้วยปาฏิหาริย์และความลี้ลับ กลับนำเราไปสู่ข้อสรุปที่เรียบง่าย แต่ทรงพลังที่สุด นั่นคือการกลับมามองที่การกระทำของตัวเอง และลงมือปฏิบัติอย่างจริงจัง
ดังนั้นข้อคิดสุดท้ายที่น่าจะสำคัญที่สุดจากเรื่องราวทั้งหมดนี้ก็คือ การแสวงหาหลวงปู่โลกอุดรนั้น แม้เราอาจไม่พบตัวตนจริงของท่าน แต่หากมีความเพียรในการปฏิบัติธรรม เราย่อมอาจพบโลกอุดร หรือโลกอันเกษมที่อยู่ภายในใจของเราเองได้ ซึ่งนั่นอาจเป็นสิ่งล้ำค่าที่สุดแล้วค่ะ
จบคลิปอย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับ